สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguards นะครับอ่ะก็ตามชื่อคลิปเลยว่าวันนี้จะมาพูดถึงการโดนแบนและการกันโดนแบนกัน อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าอาจจะเป็นแค่การที่เราตื่นตูมไปเองเท่านั้นนะครับ เราอาจจะตกใจหรือว่าตื่นตระหนกไปเอง แต่อันนี้จะเป็นการแนะนำแล้วก็วิธีการกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ เพราะว่าคุณจะไม่สามารถแก้แบนจาก map นี้ได้นะครับ พี่ก็จะมาแนะนำว่าทำยังไงให้ ID เราไม่โดนแบนเวลาเล่นนะครับ อันนี้ก็อาจจะได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีโอกาสที่เราจะรอดอยู่นะครับ ถ้ามันสุ่มแบน wave มาอีกเราอาจจะไม่โดนก็ได้ อันนี้จะเป็นวิธีที่ช่วยลดอัตราการโดนแบนของเราเฉยๆ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่โดนแบน 100%นะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเรื่องของการโดนแบนเนี่ยเป็นยังไง แต่จากที่ลองดูเมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วง6โมงเย็นจนถึงตี 3ตี 2ตี 3นะครับ นั่งอ่านข้อมูลนั่งอ่านหลายๆอย่างเนี่ย พอทำความเข้าใจกับตัวที่แอดมินเขาอธิบายมาได้แล้วนะครับ ในส่วนของคำอธิบายแอดมินแต่ละอย่างเนาะ ขีดเส้นใต้เหมือนเดิมนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวอักษรใหญ่ว่า อันนี้เป็นแค่การลดอัตราความน่าจะเป็นที่เราจะโดนแบนน้อยให้น้อยลงนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำตามเป็นแค่คำแนะนำจากพี่เฉยๆว่าควรทำยังไงดีถ้าเราไม่อยากโดนแบนจะขอพูดถึงในโทรศัพท์ก่อนนะครับเมื่อกี้จะแบบติดสำเนียงเนินซะแล้วโทษทีสำหรับในโทรศัพท์นะครับพี่จะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลบ Roblox ลงใหม่นะครับ ถ้าใครเคยใช้ในส่วนของ Auto Click เนาะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะครับ แล้วก็จะบอกเหตุผลของในคอมด้วยเพิ่มไปเลยเนาะสำหรับคนที่ใช้ในคอมหรือในโทรศัพท์อยู่ แล้วเคยใช้ Auto Click แนะนำให้ลบ Auto Click ออกแบบนี้นะครับ นี่เป็นจำลองในโทรศัพท์นะ ลบ Auto Click ไปเลยนะครับ ทุกแอปเลยที่เป็น Auto Click นะ ลบไปเลย และก็ลบทำการลบ Roblox นั่นเองลบไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็โหลด Roblox ปกติกลับมาใหม่แค่นั้นจบเลย คุณก็ใช้ปกติแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ใครที่เคยไปแก้ไขไฟล์ตัวเกม ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนload texture boost FPS หรืออะไรก็ตามแต่ที่แอปที่มันเกี่ยวข้องกับการแก้ไขไฟล์ตัวเกมเนี่ย แนะนำให้เราไปลบออกนะครับ ไปแก้ไขยังไงก็ได้ให้มันกลับมาเหมือนเดิม แต่ว่าวิธีง่ายที่สุดคือการลบ Roblox ลงใหม่นั่นเอง ก็น่าจะแก้ไขไฟล์ได้ทุกอย่างนะอันนี้อาจจะเฉยๆนะครับ แล้วก็ใครที่เคยใช้โปรทำได้วิธีเดียวกันเลยนะวันนี้แนะนำทั้งคู่เนาะแล้วเราก็กลับไปเล่นรหัสปกติ ณ ปัจจุบันตอนนี้ทางตัวเกมนะครับที่เขาบอกว่า Roblox ในโทรศัพท์ส่วนมากเนี่ยจะเป็นการผิดกฎของเกมหมดเลย เพราะว่า Auto Click ในโทรศัพท์นะครับ มันจะเป็นการอัดฉีดหรือว่าที่เรียกว่า inject นะครับ การเปลี่ยนแค่แก้ไขไฟล์โค้ดเกมทำให้มีแอปนั้นอยู่ในตัวเกมเลยนะครับ ตัวไอ้พวกนี้มันจะอยู่ในตัวเกมโดยตรงเลย ทุกคนจะโดนกันหมดนะครับ เนื่องจากว่ามันจะเป็นการเรียกว่าแก้ไขไฟล์ตัวเกมที่มันจะทำให้ตัวเกมเนี่ยมี auto click ตรงนี้ขึ้นมานั่นเอง ต่อให้มันเราเปิดแค่ขึ้นในหน้าจอแต่จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันอัดฉีดเข้าตัวแอปพลิเคชันของเราทุกอันในเครื่องเลย เพราะเราสามารถเข้าอะไรมันก็ขึ้นจออยู่นะครับ อันนั้นคืออันนี้จากที่พี่ลองดูก็คือมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเหตุผลที่ dev บอกว่าทำไม auto click โทรศัพท์หลายๆอันถึงโดนแบนนั่นเองนะครับเออเนาะตัวนี้ก็กันไว้ก่อนนะครับ แนะนำให้ลบตามที่พี่บอกไป แต่ว่าถ้ายังโดนแบนอยู่อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้มาแค่แนะนำไม่เฉยเพราะว่าเราไม่สามารถปลดแบนจากแบบนี้ได้ถ้าเขาแบน wave มาอีกเนาะนี่ อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ นี่เห็นปะ เนี่ย มันจะมีการแก้ไขเห็นไหมนี่นะครับ มันจะเป็นการดู we collect your private data นะครับ เนี่ยถ้ามันไม่ได้แก้ไขไฟล์ตัวเกมของเราตรงนี้ไม่ควรจะมีนะครับ แต่พี่ก็เลยมองว่าอันนี้อาจจะใช่ก็ได้นะ ก็คือเป็นการแก้ไขไฟล์ภายในเครื่องของเราเนาะเออเป็นนี่ private data เนี่ยดูง่ายๆก็พอนะครับเห็นปะเป็นการอนุญาตหลายๆอย่าง ตัวนี้พี่เลยมองว่าไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ Auto Click นะปัจจุบันนะครับ ถามว่าอะไรใช้ได้บ้าง เอ้ยพี่มา macro Mumu ใช้ได้ไหม ส่วนตัวไม่แนะนำให้ใช้ macro Mumu แต่แนะนำให้ใช้เป็น Tiny Task แทนนะครับ ส่วนใครที่ใช้ macro Mumu ให้เราลบ Mumu ลงใหม่เลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าตามที่เราต้องการได้เลย อ่ะเดี๋ยวพี่มาสอนเซต AFK ใน Mumu ใหม่ ถ้าใครไม่กลัวโดนแบนหรือว่าใครอยาก AFK ฟาร์มแต่วิธีนี้ก็ยังเสี่ยงเหมือนเดิม ถ้าตัวเกมยังไม่ได้แจ้งว่าเอ้ย Mumu ใช้ได้แต่คุณห้ามลงนู่นนี่นั่นนะครับวันนี้เขายังไม่ได้แจ้งมาโดยตรง แต่อันนี้พี่มาแค่แก้สถานการณ์ณปัจจุบันให้เฉยๆนะครับ ไม่ได้บังคับเนาะ สมมติถ้าใครอยาก AFK ใน Mumu ก็โหลด Roblox ปกติเลยง่ายๆนะครับ แต่ว่าให้มาใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Operation Recorder ของตัว Roblox ตัว Mumu เองอย่าไปใช้ในส่วนของ Auto Click แล้วถ้าใครเคยลงใน Mumu Auto Click ใน Mumu ให้ลบ Mumu ลงใหม่ไปเลยก็ได้ หรือว่าจะลบแบบในโทรศัพท์ที่พี่สอนไปเมื่อกี้ก็ได้เนาะเอออันนี้กันไว้ก่อนนะครับ ใครจะเรียกว่าพี่ตื่นตูมหรือว่าระแวงไปเองก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่ามันคือการกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ เพราะว่าคุณไม่สามารถแก้ ID ที่โดนแบนได้นะครับ ระหว่างที่เราจะตื่นตูมหรือตื่นมาแล้ว ID โดนแบนก็เลือกเอานะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนบุคคลเนาะพี่ก็ไม่ได้บังคับใครให้ทำส่วนในคอมนะครับในคอมพิวเตอร์นะใครที่เคยใช้แอป ไม่ว่าจะเป็น Roblox Account Manager นะครับ Multiple Roblox ที่เปิดหลายจอBlock Link Block Step นะครับที่เป็นทำการทำให้ Roblox ลื่นขึ้นลบ texture เปลี่ยนฟอนต์อะไรพวกนี้ ลบลงใหม่ให้หมดนะครับ ยอมใช้อันเดิมไปก่อน รอให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อน อันนี้คือการแนะนำเท่านั้นขีดเส้นใต้อีกทีนี่คือการแนะนำเท่านั้นไม่ได้บังคับให้ทำใครจะทำตามก็แล้วแต่นะครับ พี่แนะนำพี่จะพูดให้คิดก็คือ ระหว่างที่เราเสียเวลาแค่ไม่กี่นาทีกับเสีย ID ที่ไม่ได้เล่นแบบนี้อีกต้องไปเล่นใหม่ก็เลือกเอานะครับว่าจะยังไง ส่วนใครที่ใช้โปรอยู่ไม่กลัวก็แล้วแต่อันนั้นพี่ไม่ได้บังคับใครให้ใช้อยู่แล้วนะครับไม่ได้บังคับใครให้ไม่ใช้ด้วยนะ อยู่ที่สิทธิ์ของเราเลยนะครับไม่ใช่อำนาจอะไรของพี่ที่พี่จะไปก้าวก่ายของใครเนาะแต่ก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่พี่แนะนำในการ AFK การโดนแบนนะครับไม่ใช่ AFK สิเรียกว่าการโดนแบนส่วนใครที่อยากรู้ว่าวิธีลบในคอมทำยังไงง่ายๆนะครับให้เราเข้ามาที่ Windows ของเราและ search หาตรงนี้ หรือว่ามาที่ตั้งค่าตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันนี่ตัวหัวข้อแอปนี้นะ แล้วก็ install นี่นะครับ install app เนาะกดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการลบ ในส่วนของ Roblox ในคอมนะครับนี่แล้วก็เขียนตรงนี้ไปเลยว่า Roblox นะครับแค่นั้น อะไรที่เกี่ยวกับ Roblox แนะนำให้ลบไปหมดเลยก็ได้ ใครที่จะแบบชัวร์สุดก็เข้าไป clean ในส่วนของแฟ้มตัว Roblox เองเลยนะครับไอ้เปอร์เซ็นต์นับ app data เปอร์เซ็นต์นั้นลบให้หมดเลย แล้วลงใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ช่วยได้นิดหน่อยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยได้100%บอกไว้ก่อนนะครับ เน้นย้ำอีกทีว่านี่เป็นการแนะนำเท่านั้นแนวทางในการแก้ที่จะกันโดนแบนไว้ก่อน ก่อนที่มันจะโดนแบนไปก่อนนะครับ เพราะว่าพวกเราน่าจะไม่สามารถแก้ได้ ส่วนตัวพี่เองพี่ยังไม่มั่นใจเลยว่าพี่จะแก้ได้หรือเปล่า เพราะว่าจากที่ dev เขาบอกมานะครับ ในส่วนของแอดมินหรือว่าทางตัว ผู้ช่วยดูแล Discord เนี่ยเขาบอกว่า Content Creator บางคนวงเล็บว่าบางคนนะครับ บอกว่าเขาไม่ได้ใช้โปรแล้วเขาโดนแบนเนี่ย แต่พอเปิดดิสมาเขาอยู่ในดิสโปรเขาเลยบอกว่า no unban นั่นเอง ก็เลยมองว่าอาจจะไม่มีการปลดแบน Content Creator ด้วยก็อาจจะอย่างนั้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่ก็ยังต้องยอมในการใช้ macro ในมูอยู่ดีนะครับ ส่วนใครที่จะใช้ Tiny Task อย่างที่บอกไปว่าให้เราลบ Roblox ลงใหม่แล้วก็ใช้ได้ปกติเลยในส่วนของ Tiny Task เนาะแล้วก็ใครที่ทำการเปลี่ยนฟอนต์ตัวเกมโดยตรงนะครับ แนะนำให้ลบออกไปก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนทีหลัง ส่วนถ้าใครเปลี่ยนฟอนต์ในโทรศัพท์ปกติไม่เป็นไรครับ cursor เมาส์น่าจะไม่เป็นไรในส่วนของ cursor เมาส์ตัวนี้เราใช้ได้ปกติเนาะแต่ว่าถ้าเป็นการแก้ไขตัวเกม แก้ไขไฟล์เกมไม่แนะนำให้ใช้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นี่ก็จะเป็นวิธีแนะนำจากพี่แบบสั้นๆ แล้วก็น่าจะอธิบายอะไรที่มันเข้าใจได้ง่ายแล้วเนาะอย่างที่บอกไปว่าการแก้ไขหรือว่า modify ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวแอป หรือตัวไฟล์เกม ไม่ว่าจะเป็นในคอมหรือในโทรศัพท์โดนทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันผิดหลักของ Roblox TOS นั่นเองอ่ะตัวนี้เราจะไม่สามารถโทษทางตัวเกมได้ เพราะว่าทางตัวเกมเขาทำการใช้หลักของ Roblox โดยตรง ไม่ใช่ว่าเอ้ยใช้ของตัวเองว่าจะแบนใครด้วยโค้ดอะไรนะครับ จะบอกว่าการแบนเว็บเป็นยังไง พี่จะอธิบายการแบนเว็บอีกสักนิดนึงคือ การแบนเว็บเนี่ยจะเป็นการยิงเหมือนในส่วนชุดคำสั่งสำหรับคนที่อาจจะใช้คำสั่งที่ผิดปกติอยู่นะครับ อย่างเช่น สมมติว่าแอดเนี่ยเขาพิมพ์มาว่าเป็นคำสั่งสคริปต์ที่เรียกว่า1 1ถึง10นะครับ1 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะแล้วทีเนี้ยเราใช้ auto click อยู่ไอตัว auto click เนี่ยอาจจะเพิ่มเป็น1 1ถึง11 มาหรือ1ถึง12 มาหรือว่า 1 2 3 4 8 9 1 2 3 อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พวกเราก็เลยซวยโดนไป ส่วนใครที่ยังไม่โดนไม่ใช่ว่าจะไม่โดน เพราะว่าแบนเว็บมันแบนมีจำกัดจำนวนในการแบนคนนะครับ อันนี้จากที่ลองดูมาเหมือนจะแบนได้แค่ไม่กี่คนต่อครั้งนะครับ แต่อนาคตไม่แน่อาจจะโดนกันอีกก็ได้ มันจะมีcooldown ของมันอยู่เนาะอ่ะมันก็จะคล้ายๆกับกรณีก่อนหน้านี้ที่ทาง Roblox เคยแบนคนที่เติม Robux ไม่ว่าจะเป็น Robux พิษหรือว่าบางคนก็เติม gift card gift card บางอันก็เป็น gift card ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยที่ไม่ถูกกดตาม Roblox ก็โดนเช่นเดียวกัน ใครที่เติมผ่านบัตรเครดิตที่ตัว Roblox ตรวจสอบพลาดเขาก็จะปลดให้อันนั้นปลดให้แน่นอนนะครับ แต่ว่าในเกมนี้ไม่ปลดนะครับ ในเกมนี้ไม่ปลดเขาบอกเขามั่นใจมากว่ามันผิดต่อ Roblox เองเนาะอ่ะก็เลยไม่ทำการปลดแบนนั่นเองอ่ะก็รอดูกันต่อไปว่าเขาจะมีการปลดแบนไหมแต่อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกไปว่านินยาวิธีคืออ่ะเราจะยอมตื่นมาเราจะยอมตื่นตูมหรือว่าเรายอมตื่นมาแล้วโดนแบนเลือกเอานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้บังคับให้ใครทำแต่ก็มาแค่แนะนำแนวทางเท่านั้นไม่จำเป็นต้องทำตาม อันนี้ก็จะเป็นหลักที่เรียกว่ากันไว้ก่อนก่อนที่จะต้องไปแก้ทีหลังเพราะว่าแก้ทีหลังต้องเล่น ID ใหม่นั่นเองนะครับก็ฝากไว้ให้คิดประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆถ้าอธิบายอะไรไม่เข้าใจขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าพยายามพูดให้เข้าใจกันทุกคนแล้วเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
When we play our